ตันไปหนึ่งทีไงรอบนี้โดน เฮ้ย จิ้มหลังไปหนึ่งที จะทำอะไรเพื่อนผม ขอเตะ gen ก่อน อย่าเป็น Johnny ก็พอนะ ถ้าเป็น Johnny ผมตายแน่ ไอ้ Johnny ไง สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Connie นะครับ โดยวันนี้นั้นนะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่น Connie นะครับสายสู้ คิลเลอร์เนาะหรือว่าสายต่อสู้ คิลเลอร์นั่นแหละ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น perk เกี่ยวกับการต่อสู้ คิลเลอร์แล้วก็เป็นการจูกทั้งหมดเลยนะครับ และผมก็ยังจะอัพค่าความแข็งแกร่งหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยสี่สิบ หน่วยอีกนะ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นั้นกับ Connie สายสู้เนี่ยจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Jump Start นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Tucker Staff นะครับและ perk ที่สามนั้น perk สุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Been Working Out นะครับซึ่ง perk นี้ก็จะเป็น perk ไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยนะครับที่จะมาทำให้ Connie เนี่ยสามารถสู้ คิลเลอร์นะครับแล้วมีโอกาสสู้ชนะได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะซึ่ง perk แรกหรือว่า perk Jump Start เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อ Connie วิ่งเนี่ยจะทำให้ Connie นะครับเสีย stamina น้อยลงกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะและ perk ที่สองนะครับหรือว่า perk Tucker Staff เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเลือดหรือว่าแต้มสีฟ้าให้กับเรานะครับสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยเลยนะและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือว่า perk Been Working Out เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าแต้มสีส้มหรือว่าค่าความแข็งแกร่งให้กับเราเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยเลยนะครับส่วนทักษะของ Connie นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้ skill ของ Connie เนี่ย reset เสร็จภายใน สองร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับและเลเวลที่สองนะครับผมก็จะมาฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเหมือนกับเลเวลที่หนึ่งเลยเนาะแต่จะเปลี่ยนจาก สองร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับเป็น สองร้อยหกสิบ วินาทีเนาะในการ reset skill เนาะและเลเวลที่สามนะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับหลังจากที่ Connie เนี่ยใช้ skill ในการเปิดประตูนะครับจะทำให้ Connie เนี่ยไม่เสีย stamina เลยเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยหาก Connie นะครับใช้ skill ในการเปิดประตูนะครับจะทำให้ Connie เนี่ยเสีย stamina เนาะแต่ถ้าหากเราอัพ skill เลเวลสามนะครับมาตรงกลางนะครับเมื่อ Connie ใช้ skill ในการเปิดประตูนะครับจะทำให้ Connie เนี่ยไม่เสีย stamina เลยเนาะส่วน skill T ของ Connie นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับหากใครที่อยากเล่นเซตตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดย stamina หรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบสามนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ สามสิบแปด หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่าแต้มสีส้มหรือว่าค่าความแข็งแกร่งเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบแปดนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ สี่สิบ หน่วยเนาะโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับหากอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Connie สายสู้เนี่ยมันจะสู้ คิลเลอร์ชนะหรือเปล่านะ เกมแรกครับกับ Connie ในด่าน The Mill นะครับหรือว่าด่านโรงสีนั่นเองเนาะผมเปิดมาเกมแรกเป็นด่านยากเลยนะครับ จริงๆเซตนี้นะครับเป็นเซตสายสู้เนาะของ Connie นะครับจริงๆเซตนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับ Connie เท่าไหร่นะครับใครที่อยากเอาไปลองไปเล่นเนี่ยก็ มัดลองได้นะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า จริงๆ Connie มันเป็นตัวเปิดประตูเนาะมันเป็นตัว stealth นะครับ แล้ว Connie เนี่ยก็ยังเป็นตัวบางอีกเนาะ มันเลยไม่เหมาะนะครับที่จะมาเล่นสายนี้นะครับ มาดูกันแล้วว่าเกมนี้ผมจะสู้ใครชนะหรือเปล่าเนาะคือมีโอกาสสู้แพ้เยอะมากครับเพราะว่าเราเป็นตัวค่อนข้างที่จะบางนะครับ ต้องมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถสู้ใครชนะหรือเปล่า แต่ถ้าคุณปู่เลเวลหนึ่งเนี่ยผมก็จะไปแทงนะครับเพราะว่าเพื่อเขาเอา add-on Encounter มาเนาะเป็น add-on ที่กำลังโกงนะช่วงนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยว Johnny ลงมา ยิบหายเลยครับขอขึ้นไปก่อนเลย Johnny ลงมาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่อยู่ อุ้ย ตีไม่โดนดิครับ ตีผมไม่โดนดิผมขึ้นมาก่อนไง โอเคฟิลอยู่ตรงนี้ครับ Johnny น่าจะตามผมขึ้นมานะดูแล้ว โอ้โหไอแฮนก็มาผมว่าต้องโดดก่อน แบบนี้ไม่น่าจะโอเคครับ คุณลุงแฮนก็มาไงขออนุญาตโดดก่อนเลยแล้วกันครับ ถ้าสู้ต่อมีหวังตายแน่ๆสำหรับเกมนี้นะครับฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Hitchhiker Johnny แล้วก็แฮนนะครับ โอ้มีแต่ตัวแบบโกงๆเลยนะ Johnny อย่างเงี้ยแฮนอย่างงี้ เราใส่ฟิลไม่ได้เลยครับแบบนี้เอ้าเดี๋ยว ผมจะไปปิดทำไมวะเนี่ยผมจะวิ่งไปเอายาตรงนั้น อะไรวะเนี่ยจอยจะพังหรือเปล่า ขอใช้ยาก่อนครับเดี๋ยวเกมนี้นะครับผมจะพยายามสู้ให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็แทงคุณปู่ให้กับเพื่อนเนาะถ้าคุณปู่เลเวลหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปแทงให้เลยนะครับ จะพยายามเล่นให้เพื่อนเยอะๆเลยแหละเฮ้ย เพื่อนไปแทงเองแล้วผมไม่จำเป็นต้องไปแทงเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เหมือนมีคนอยู่แถวนี้เลย ทำไมมันขึ้นออร่าเหลืองครับ งง อ๋อมันอยู่ข้างหลังไง มันอยู่ข้างหลังไงครับ ผมไม่มุดไปหรอก ผมไม่มุดไปหาคุณหรอก Hitchhiker เฮ้ยเห็นหรือเปล่า อุ้ย Johnny ก็มาปะ เสียง Johnny อยู่ข้างๆครับ อุ้ย นั่นไง ตกใจหมดเลย ไอ้บ้าเอ๋ย เมื่อกี้เหมือนเสียง Johnny จะอยู่แถวนี้นะ มันตามผมมาปะตามอยู่แล้ว ก็ตามมาดิครับ ผมไม่ตามเลย เอ้าไม่ตามแล้วเหรอ คิดว่าจะตามต่อ เพื่อนเปิดวาล์วข้างบนครับ เดี๋ยวผมต้องไป generator หรือเปล่านะ เดี๋ยวคุณลุงแฮนเขาน่าจะมาใช้ skill กับวาล์วครับ
No, they're back.
ไปดีกว่า
Stay quiet.
จริงๆเรายังเปิดประตูได้เร็วอยู่นะครับสำหรับ Connie เซตนี้เนาะแต่จริงๆก็เปิดช้าลงนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
Stay calm.
Connie อย่างที่บอกครับว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเปิดประตูเนาะไม่ค่อยเหมาะเอามาเล่นอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เนาะ ขออนุญาตเปิดประตูตรงนี้ก่อนเลยละกัน แพ้กับดักคุณลุงแฮนก่อนเปิดประตู เราเปิดค่อนข้างเร็วครับ จริงๆเราเตะ gen ก็ค่อนข้างเร็วนะเซตนี้ถ้าผมเตะ gen แล้วผมก็ไปใช้ skill ได้เลยนะ ก็น่าจะออกได้เลยครับ ถ้าไม่มีใครมานะ ไปดีกว่าตรงนี้มี pick lock ครับ gen ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน เอา pick lock ไปก่อน Gen โอเค gen อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ อยู่ไกลมาก เหมือนจะมีคนมาด้วย ใครมาวะน่ะ ผมเตะ gen ทันปะ ขอเตะ gen ก่อน อย่าเป็น Johnny ก็พอนะ ถ้าเป็น Johnny ผมตายแน่ ไอ้ Johnny ไง เยือบหมุนไปหนึ่งที หมุนไปหนึ่งที หนึ่ง step มุดออกไปไง มุดออกไปหนึ่งที ข้างบนน่าจะมียาปะ โอเค ข้างบนมียาครับ ผมอยู่นี่เลยครับ Johnny เฮ้ย มันดมรอยเท้า มาดิ ก็มาดิครับ ผมมุดอีกรอบไง มุดเสร็จมุดไปอีกรอบ เมื่อกี้เหมือนฟิวจะเปิด หุ้ย ตายปะวะเนี่ย โอเค มันเหนื่อยก่อนครับ โดด อุ้ยเกือบโดนตีเมื่อกี้ เสียวสันหลังเลยครับ อุ้ย ผมวิ่งไปฟิวทันปะเนี่ย ผมไม่ทันครับ ไม่มีใครออกทัน แฮนมันไปใช้ skill เดี๋ยวเราต้องเอากระดูกไปด้วยนะ คือเมื่อกี้ไม่มีกระดูกไง เกือบตายเลยนะ เจอ Johnny นี่ต้องเอากระดูกติดตัวไปด้วยนะครับ สักหนึ่งอันเนาะ ขอใช้ยาก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมใช้ยาไปสามขวดแล้วครับ เกมนี้ เดี๋ยวเราต้องกลับไป generator เนาะ ผมว่า Johnny น่าจะเฝ้าแน่เลยวะ คือตอนเนี้ย Hitchhiker ครับ เขาเฝ้าที่แบตเนาะ Johnny ก็น่าจะเฝ้า gen ครับ ผมว่า จริงๆถ้าเราได้ฟิลมามาใส่อีกรอบก็ได้นะ แอนเขา skill น่าจะยังไม่ reset เสร็จนะครับ โอ้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย จิ้มหลังไปหนึ่งที จะทำอะไรเพื่อนผม ขอลงกลับลงไปข้างล่างดีกว่า ข้างบนดูไม่ปลอดภัยเลยครับ ดูเยอะมากเลยเมื่อกี้ โดดลงไปก่อน ต้องมีกระดูกติดตัวไปด้วยหนึ่งอันนะ อย่างที่ผมบอก Johnny กลับมาในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป generator เนาะ เมื่อกี้ Hitchhiker เขาวาง trap ไว้ตรงคุณปู่ด้วยนะครับ ผมต้องจำไว้นะ ว่าผมจะไม่มุดฝั่งนั้น ตอนนี้คุณปู่ยังเลเวลศูนย์อยู่นะครับ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องไปแทงเนาะ เมื่อกี้เราแทงหลัง Johnny ได้หนึ่งทีไง skill ของคุณลุงแฮนน่าจะ reset เสร็จเลยครับ ถ้าเพื่อนไปใส่ฟิลอีกรอบก็น่าจะโดนปิดอีกรอบแน่นอน นั่นไง เดี๋ยวเราต้อง cast ตรงนี้กันครับ เพราะเหมือนกับว่าคุณลุงแฮนจะมา reset ไง โดนว่าแล้วไง คือ skill ของคุณลุง HANDS อะ reset เร็วมากครับจริงๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตเตะ generator ก่อนครับ หวังว่าจะไม่มีใครมานะ ขอเตะ gen ก่อน เราน่าจะใช้เวลาเตะ gen ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ ประมาณนั้น ขออนุญาตเตะ generator ก่อน มีคนมาหรือเปล่า เว้ย จะเสร็จแล้ว โอเค สวยงามครับ โอ้แล้วไอ้ HANDS มาอีก อะไรวะเนี่ย ตีไปดิ ต่อยไปดิครับ โอเค ทัน ผมทันไง มาเร็วคุณลุง HANDS ตันประตูไปหนึ่งที เอ้า ตันไม่ได้อีก เกมที่สองครับกับ Connie ในด่าน The Mail นะครับ อีกแล้วเนาะ และเหมือนก็จะเป็นตอนกลางคืนด้วยนะครับ ไม่ใช่ตอนเช้าเนาะ ซึ่งทำให้ killer เนี่ย มองเราชัดมากเนาะ สำหรับเกมเมื่อกี้นะครับ ผมเกือบเอาตัวไม่รอดเนาะ เพราะว่าไอ้ HANDS มา ดีนะผมเตะ gen ทันพอดีไง เดี๋ยวเกมนี้ผมจะพยายามเล่นให้เพื่อนมากกว่านี้แล้วกัน เกมเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้เล่นให้เพื่อนเลยครับ เพราะว่ามีตัว Johnny นั่นแหละ ผมก็เลยกลัวไง ไอ้ Johnny คือเราแพ้ทางมันครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะพยายามเล่นให้เพื่อนแล้วกัน ค่อนข้างเยอะ อุ้ย Leatherface กำลังสตาร์ทด้วยครับ จิ้มหลังไปก่อนหนึ่งทีไง ขออนุญาตจิ้มหลังไปก่อนหนึ่งที ล็อกประตูก่อนนะ ขอเอา pick lock ก่อนครับ ล็อกประตูเอา pick lock ก่อน ผมจิ้มหลังไปก่อนเลยเมื่อกี้หนึ่งที เขาได้ตามมาหาผมปะเนี่ย กลัว มาละ มาแล้ว มุดออกไปก่อน มันอยู่ข้างหลังครับ ไอ Leatherface สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Johnny HANDS แล้วก็ Leatherface นะครับ เฮ้ย มันเป็นเซตเดียวกันกับเกมเมื่อกี้หรือเปล่านะ อ๋อ แต่เกมเมื่อกี้ไม่มี Leatherface นะครับ เกมนี้มีคุณลุง HANDS อีกแล้วนะ แล้วก็มี Johnny นะครับ ซึ่งผมน่าจะเล่นไม่ได้หรือเปล่า เล่นได้ครับ แต่พยายามแล้วกัน พยายามดูว่าเขามีกันกี่คนเนาะ เช่นเคยครับ ถ้าหากคุณปู่เลเวลหนึ่งผมก็จะไปจิ้มเลยเนาะ เพื่อกันไว้ก่อนนะครับ เผื่อเขาเอา add-on encounter มาเนาะ เวลาเราสู้เราจะได้มีโอกาสที่จะแบบสู้ไม่แพ้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันครับ เกมนี้คือเราน่าจะใส่ฟิลกับวาวไม่ได้เนาะ เพราะมี HANDS อีกแล้ว ทำให้ผมไม่สามารถใส่ฟิลกับวาวได้ โอเค ขอกระดุกตรงนี้ก่อนครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณปู่นั่งไหนเนาะ อุ้ย มาทำอะไร ขอต่อยก่อนเลย อืม โอ้โห เกือบแพ้ เมื่อกี้รู้สึกแบบใจแป้วมาก ใจแบบว่าลงไปตะตุ่มเลยครับเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โห มันหายสตันเร็วจังวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้ แฮนออกไปข้างนอกเลยครับ คุณปู่นั่งในบ้านนะ โอเค ถือว่าดีอยู่ อุ๊ย เหมือนจะมีคนมาข้างหลังผม ขอตันประตูหน่อยครับ อืม ตันไม่ได้ ตันไม่ได้อีก มุดไปก่อนหนึ่งที ขออนุญาตมุดไปก่อนหนึ่งที มาหรือเปล่า เฮ้ย ผมไม่ออกไปหรอก ผมไม่ออกไปหรอกครับ เหมือนจะมีเพื่อนตายนะเนี่ย เจี๊ยบ มุดกลับไปไง ก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยแหละมา คุณลุงแฮน ผมสามารถอยู่กับคุณได้ทั้งวัน ตรงนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนจะอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย โผล่มาเร็ว กลัว มุดออกไปก่อนเลย กลัว วิ่งมาแล้วข้างหลัง ใช่ไหม จริงด้วย โอ้ตันไม่โดนอีกแล้วว่ะ ทำไมถึงตันไม่โดนครับ งง เมื่อกี้เขาประชิดตัวเราแล้วนะ แต่ตันไม่โดน แปลกมาก เกมนี้อาจจะไปเข้าเจนไม่ได้ครับ มีคนเฝ้าแบบ เฝ้าโหดเกินน่ะ ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เลยครับ อาจจะต้องไปเข้าแบตเกมนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Johnny อยู่ไหนเนาะ
Left.
อยู่ในแบตปะ อันนั้นใคร อ๋อ อันนั้นอันนาครับ หรือว่า Julie วะเนี่ย มองไกลๆ อ๋อ Julie ครับ ชุดเหมือนกันเหลือเกิน อย่าบอกว่าทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเหรอ เอ้า จริงด้วย อะไรวะเนี่ย Johnny อยู่ไหนครับนี่ ผมอยากแทงหลัง Johnny จังเลย แอนกำลังมาปะ เปิดประตูไว้เลย ให้เขารู้ว่าเราเปิดประตูเสร็จแล้ว เฮ้ย ไอแฮนไปนู่นเลยครับ leatherface มา ขออนุญาตโดดไปก่อนเลย กลัว กลัว leatherface ไง โดนทุ่มทีเดียวนี่ก็น่าจะตายเลยเนี่ย ตรงนี้มียาครับ
I
ขอยาก่อน
This is
จริงๆเราอาจจะใส่ฟิลได้นะ เป็นการล่อ เป็นการล่อให้เขามาหาเรา แต่ไม่เป็นไรดีกว่า ผมอยากรอดครับ <laughs> เหมือน leatherface จะมา เขาเห็นผมเหรอ
Why won't they leave me alone?
เห็นผมเหรอครับ leatherface แทงหลังไปก่อนเลยหนึ่งที เห็นผมได้ยังไง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ ผมแค่วิ่งนิดเดียวเอง ตรงนี้น่าจะมีกระดูกนะ เฮ้ย ไม่มี
What
ฝั่งนี้น่าจะมีเลยครับ ถ้าตรงนั้นไม่มีนะ
thing?
โอเค
Was that person?
เดี๋ยวไอ้แฮนมาปะ
Oh, no.
เมื่อกี้เหมือนแฮนมา นั่นไง
Stay quiet.
เขามองหน้าผมเมื่อกี้ คือจะไม่ก่ายให้ผมเข้าเจนเลยดิ คือจะให้ผมแบบไปแบตอย่างเดียวเลยเหรอ
Stay calm.
ผมไปแบตก็ได้จริงๆนะ ก่อนไปขอไปแทงคุณปู่หน่อยแล้วกัน หมั่นไส้ อุ๊ย Leatherface มา เหมือนจะมาหาผมไง เฮ้ย มองไม่เห็นได้ไง โอ้ย ไอแฮนอยู่ข้างหลัง ตกใจหมดเลย ตันไปหนึ่งทีไง รอบนี้โดน อุ้ย อุ้ย ตายแน่เลย มุดไปก่อน โอ้โห มุดไปแล้วนะ อะไรวะ เกมดี เกมโคตรจะดี ผมมุดไปแล้วนะเมื่อกี้ เกมดีจัดเลย เกมที่สามครับกับ Connie ในด่าน Lurker House ครับ โหด่านนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเกมนี้ผมจะพยายามที่จะไม่สู้เขาเนาะ ไม่ใช่ไม่สู้สิ จะพยายามไม่เล่นเยอะนะครับ เพราะว่าเกมเมื่อกี้คือเล่นเยอะเกินไง จริงๆเราออกได้นะ แต่เราเลือกที่จะไม่ออกในตอนแรกอะ่ะ อยากจะออกเจนให้ได้ เป็นไงล่ะครับ ตายเลย เดี๋ยวเกมนี้จะพยายามแบบไม่เล่นเยอะแล้วกัน เดี๋ยวตายครับ จะเล่นแบบแต่พองาม จะแทงแล้วก็หนี จะแบบไม่สู้นะ คือถ้าประตูเปิดก็จะออกเลย ไม่รอครับเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมีแนนซี่ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ใครลงมาปะ เหมือนจะมีคนลงมาเลยครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมีแนนซี่ Hitchhiker แล้วก็ Johnny นะครับ ซึ่งเกมนี้มีตัว trap ถึงสองตัวเลยนะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอแนนซี่เนี่ย เวลาเรามุดเราต้องมองดีนะ Leland วิ่งมาทำไม มันไม่ได้ลงมานี่ มันแค่เปิดประตู จะเอ๋เฉย อย่ากลัวเกินครับ Leland ขออนุญาตเปิดประตูก่อนเลยประตูนี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูได้ว่าวิ่งมาตรงนั้นมีกระดูกหรือเปล่านะ เกมนี้เราต้องมีกระดูกติดตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเราเจอ Johnny เนาะ ไอ้ Johnny มันคือตัวที่เราแพ้ทาง เพราะงั้นเราต้องมีกระดูกด้วย เช่นเคยครับ หากคุณปู่เลเวลหนึ่งเนาะ ผมก็จะไปแทงเลยนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ เผื่อเขาเอา add-on encounter มาเนาะ เดี๋ยวเราจะสู้เราแพ้ไง คุณปู่นั่งไหนเอ่ย หวังว่าจะไม่ได้นั่งฝั่งประตูแดงนะครับ แล้วก็หวังว่าจะไม่ได้นั่งข้างบนนะ คือข้างบนนี่เป็นอะไรที่ไม่ดีมากเลยครับ ขึ้นไปเท่ากับไปแทงเท่ากับตายนะ โอเค คุณปู่ไม่ได้นั่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าประตูแดงก่อนละกันนะ ตรงนี้ไม่มีกล่องฟิวนะครับ ขออนุญาตไปเปิดประตูฝั่งแบตละก่อนละกัน ฝั่งนั้นมีฟิวไหม โอเค ฟิวอยู่หน้าวาล์วครับ จำไว้นะ ว่าฟิวไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นครับ เปิดประตูก่อน เราเปิดประตูค่อนข้างเร็วนะ เร็วกว่าตัวอื่นแน่นอนนะครับ โอเค เปิดเสร็จแล้ว
See where this goes.
เหมือนทุกคนจะไปอยู่ generator หรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นใครเลยครับ เห็นแค่ Johnny ตอนเมื่อกี้เนาะที่ลงไปข้างล่าง แต่ตอนนี้ไม่เห็นใครละ เหมือนจะไปเฝ้า generator หรือเปล่า ขอเอา pick lock หน่อยครับ ไปเปิดประตูข้างใน เดี๋ยวเราจะ เปิดประตูไว้ก่อนนะครับ จะยังไม่ปิดแบตเนาะ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วกันไปเล่นหน่อย เดี๋ยวมันจะจบเร็วเกิน ออกไปแทงหลังคนละทีสองที ขออนุญาตเปิดประตูนี้ก่อนครับ ยังไม่มีใครรู้เลยมั้งเนี่ยว่าผมเข้ามา ถ้าผมไม่เจอ skill ของคุณป้าแนนซี่ผมก็น่าจะแบบทุกคนก็น่าจะไม่รู้ปะว่าผมอยู่ข้างใน เดี๋ยวเปิดประตูเสร็จแล้วครับ ข้างในขอเอา pick lock ก่อนแล้วกัน pick lock อยู่ตู้ครับ ตรงนั้นไม่มีนะ ขอเอา pick lock หน่อยนะครับ โอเค แต่จริงๆเราปิดก็ได้นะ ปิดแบตไว้ก่อนครับ ให้เขามาเป็นการหลอกล่อ แล้วเราก็ไปใส่ฟิวอะไรแบบนี้ ก็ได้นะ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าผมเข้ามาข้างใน ไม่มีใครตามผมมาเลย เพื่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนก็ไม่มีใครตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราต้องปิดแบตเตอรี่ก่อน ล่อให้เขามา อุ๊ย มีคนมาละ ไอ้ Hitchhiker มาครับ มันยังไม่เห็นผมหรอก ผมว่านะ เห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็นนะสิ อุ๊ย มีการเดินย่อด้วย มาเร็วมาเร็วมาฝั่งนี้ ขอแทงหลังหน่อย Hitchhiker เชียบ เหมือนมันจะมา ไม่มาหรอ อุ๊ย คุณปู่เลเวลหนึ่ง ผมสู้ไม่ได้แล้วแบบนี้ กันไว้ก่อนครับ เผื่อเขาเอา add-on encounter มาเนาะ มาแล้วเห็นหรือเปล่าครับ เชียบ เอ้าไม่เห็น จริงเหรอ ไม่เห็นจริงเหรอ โกหกหรือเปล่า Hitchhiker มีคนติด trap Hitchhiker ปะ อ๋อ Leland ครับ Leland สู้มันเลย เดี๋ยวผมรอแทงหลังให้ ผมปิดแบตได้ละ อีกก็ปิดแบตเลย ปิดแบตเลยแล้วกัน Leland เขาล่อไปแล้วเนาะ เกมนี้คุณปู่เลเวลหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกไปแทงหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตออกไปแทงหน่อย มีคนมาแล้ว ไปดีกว่า เฮ้ย มันตามมาด้วย โอ้โห ตรงนี้มีแถบเหรอ กระโดดไปก่อนนะครับ วางแถบไว้ตรงนี้เลยเหรอ
On.
น่ากลัวมาก
On.
ตรงนี้ประตูเปิดหรือยังเนี่ย
Something I can use.
เอเปิดเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นฟิวอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเอาฟิวไปข้างนอกแล้วกันครับ ตกใจ Leland โอ้โห ตกใจหมดเลย ฟิวอยู่ตรงนี้ ขอฟิวหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาฟิวไปเปิด เดี๋ยวเราต้องจำไว้นะครับ ว่าประตูนี้ Hitchhiker เขาใส่ กับดักไว้เนาะ วางกับดักไว้นะครับ
Please
เฮ้ย
don't hear me.
ยังชนไม่โดนเลยเมื่อกี้อะ เกมดี เกมโคตรจะดี ผมยังชนไม่โดนเลยเมื่อกี้โดนได้ไง มันได้วางกับดักไว้ปะเนี่ย ผมไม่ได้วางอีก ผมคิดว่ามันวางไง ก็เลยแบบ เอากระดูกมา โอเค ตรงนี้มี อีกล็อกครับ ไม่เป็นไร คุณปู่ร้องอีกละ คุณปู่เหมือนจะนั่งข้างล่างปะนั่งตรงกลางในบ้านปะครับ Leland เอ้า มีคนแย่ง โอ้โห กระดูกหายเลย จะมาแย่งทำไมเนี่ย Julie ตรงนี้ไม่มีกระดูกด้วย คือ Julie มันจะมาแย่งผมทำไมอ่ะ แย่งงาน ไอ้ Julie อ่ะ ขอกระดูกหน่อยละกัน ไปแทงคุณปู่ครับ เอาไปสักสองอันแล้วกัน กันไว้ ทิ้งวาวไปเลย ไม่ใช่วาว ฟิว คุณปู่ไม่ได้นั่งข้างบนใช่ไหม โอเค นั่งตรงกลางครับ ในบ้าน โอ้โห เดี๋ยวก่อน ต้องสู้ แบบนี้ต้องสู้ไหม โอ้โห สู้ไม่ได้อีก แนนซี่อยู่ตรงนั้น โอเค ดีนะมันลำไม่โดน ถ้าลำโดนผมตายแน่นอนครับ ตรงนี้มุดได้นะ มุดไปก่อนเลย Johnny Johnny ดักผมรออยู่ข้างหน้าปะ ขอใช้ยาก่อนแล้วกันนะ กลัว ขอใช้ยาก่อน แล้วขอปักหลัง Johnny ก่อนออกได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ไม่โอเค ออกเลยแล้วกัน ไม่จิ้มแล้ว เกือบตาย โอ้โห เลือดเหลือแบบนิดเดียว ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
I saw something sitting on your bed.